พาเมล่าเล่าปมปิดฉากรักแห้วรีเจนซี่ เรื่องราวนี้มาจากพาเมล่าบาวเดน ล่าสุดมาเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มของแหม่มสุริวิภา กับการยึดหลักศึกษาธรรมะมานานว่า ค่อยๆศึกษาธรรมสะสมบุญ จนมาถึงวัดถ้ำกระบอก มีแนวทางสอนเรื่องสัจจะ เมื่อปฏิบัติแล้วลดละความทุกข์ได้จริง เพราะสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์คือนิสัยของเรา ตัวเกิดทุกข์ความขี้โกรธ ขี้โมโห ขี้อิจฉา ขี้ด่า เห็นคนอื่นอิจฉาคือความทุกข์ทั้งนั้นเลย พาเมล่ากล่าวถึงการตั้งสัจจะกับตัวเองว่าจะไม่มีคู่ตลอดชีวิตนี้ว่า ไม่อยากมีคู่คล้องกรรมอีกแล้ว โลกนี้เหมือนมหาวิทยาลัยใหญ่ หลักสูตรนี้เรียนจบแล้ว ทางโลกอาจจะมองว่าไม่ประสบความสำเร็จ สอบตก แต่ทางธรรมถือว่าสอบผ่านแล้ว หนูได้ทำ หนูได้เรียนรู้ หนูจบแล้ว หนูไม่ต้องการอีกแล้ว การคล้องกรรมตรงนี้ การมีคู่ที่ดีก็จะส่งเสริมกัน แต่ถ้าผิดหวังมันจะเป็นความทุกข์ ซึ่งเราปรารถนาที่จะออกจากทุกข์ เราปรารถนาที่จะไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว อะไรเป็นทุกข์เราจึงเลี่ยงตัด ถ้าจะเข้ามาขอเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรกัน คู่คล้องกรรมก็อย่างพ่อแม่ลูกสามี เป็นคู่คล้องกรรม คนที่ร่วมชะตาชีวิตเดียวกันนั่นคือคู่คล้องกรรม ถามว่าพี่แห้ว แห้วรีเจนซี่ นักแสดงและดาวตลกอดีตสามี เป็นคู่คล้องกรรมไหม พาเมล่ากล่าวว่าในช่วงชีวิตหนึ่ง เพราะเราเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน อะไรทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไม่ได้ พาเมล่าเผยว่าอาจจะเป็นคลื่นความถี่มันจูนไม่ตรงกัน ตอนนั้นหนูอายุ ยี่สิบแปด คลื่นมันรับกันไม่ได้ คนหนึ่งเข้าใจอย่างหนึ่ง คนหนึ่งเข้าใจอย่างหนึ่ง คนหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง คนหนึ่งเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่ง เรียนรู้กันนานแค่ไหนก่อนจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน พาเมล่าตอบว่าไม่นาน สี่ เดือน ที่ตัดสินใจมาใช้ชีวิตคู่กัน ไม่ใช่การตัดสินใจจากเราจริงๆ แต่มันเป็นข่าวขึ้นมาเราก็ไปตามนั้น ถามว่าพร้อมจะแต่งทั้งคู่ไหม ยังไม่พร้อมทั้งคู่เลย พี่เขาน่าสงสารเนอะ แล้วตอนนั้นคุยกันยังไง พาเมล่ากล่าวว่าเราก็ถามพี่เอายังไงดี มันเป็นข่าวไปแล้วแบบนี้ แต่ไหนๆเราก็ตัดสินใจคบกันแล้ว เราก็มองว่าไม่ช้าก็เร็วเราอาจจะต้องแต่งงานกัน เราก็ใช้ชีวิตคู่กันเลยแล้วกัน ก็แต่ง สองพัน คู่ตอนนั้น ไม่มีสินสอดอะไรเลย ไปร่วมงานกันแล้วก็แฮปปี้ เราเรียนรู้กันน้อยไปไหม พาเมล่ากล่าวว่าอาจมีความรักที่ไม่เพียงพอ ถ้าคนมีความรักให้กันมาก จะเรียนรู้น้อยหรือมากเขาก็จะให้อภัยกัน เขาจะปรับตัวเข้าหากันได้ตลอดเวลา แต่งงานกัน แปด เดือน ตัดสินใจยากแค่ไหนที่จะเลิก พาเมล่ากล่าวว่าไม่ใช่ตัดสินใจครั้งเดียวแล้วเลิก จริงๆมีการคุยกันกระทบกระทั่งกันมาเรื่อยๆตลอดอยู่แล้ว จนมาถึงฟางเส้นสุดท้ายที่น้ำรู้สึกไม่ไหวแล้ว คือคนที่อยู่ด้วยกันกับเราเขาไม่โอเค เขาไม่มีความสุขเลย เหมือนเราก็เป็นต้นเหตุให้เขาไม่มีความสุขหรือเปล่า ทะเลาะกันตลอดเวลา ถ้าอย่างนั้นเราหยุดเถอะ น้ำไม่พูดคำนี้บ่อย แต่พี่เขาจะรู้สึกไม่โอเค เขาจะพูดอยู่เรื่อยๆ ก็สงสารเขาส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็มองว่าแล้วชีวิตเราทำไมต้องมาทนอะไรกันแบบนี้ ถ้าพี่ไม่โอเคน้ำก็หยุดนะ เราต่างคนต่างหยุดนะ ต่างคนต่างไปเป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้ดีกว่า ทุกวันนี้ยังเจอกันไหม พาเมล่ากล่าวว่าไม่ได้เจอเลย พอเลิกกันไปต่างคนต่างเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ จากตรงนั้นได้เรียนรู้ชีวิตไม่ได้สมหวังไปทุกเรื่อง อยู่ที่ผิดหวังแล้วเราเรียนรู้ตั้งรับยังไง เก็บบทเรียนตรงนี้ว่าจะไม่เดินพลาดอีก ระวังความสัมพันธ์จะไม่กระทบกระทั่งใครอีก จะไม่ทำอะไรให้ใครเสียใจอีก คิดจะบวชไหม พาเมล่ายอมรับว่าเป็นความฝันสูงสุดเลย ถ้ามีโอกาสถ้าทำได้ จากการได้ศึกษาได้รับใช้แม่ชี ชีวิตท่านมีความสุข อีกนานไหม บอกไม่ได้เหมือนกัน คงกำหนดไม่ได้ ยังไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ ต่อต่อไปตอนนี้เป็นฆราวาส ยังทำประโยชน์ได้ก็ทำตรงนี้ไปก่อน ตอนนี้แบ่งเงินเก็บไว้ส่วนต่างๆ ไม่กระทบเลย เราสามารถอยู่ไปบวชได้เลยก็ได้ แต่ยังมีความสุขที่จะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้มีงานละครปีละห้าเรื่อง รับบทร้ายคนดูอินมาก ด่าจนไม่ออกจากบ้านช่วงนี้ จะเล่นละครไปเรื่อยๆ เพราะเล่นละครมาก่อน จะมาร้องเพลง อยู่กองถ่ายมีความสุข ตอนนี้มีละครออนแอร์อยู่สองเรื่อง